สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็พบกันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาสอนทำน้ำท่วมเมืองและฝนตกหนักกันค่ะ เนื่องจากอันนี้หลายๆคนน่าจะทำเป็นนะคะ ตามฉากละครสั้นต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีน้องๆหนูๆที่เพิ่งหัดเล่นแล้วก็ยังทำไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ไปเอาเป็นพื้นมานะคะในเมนูนะ ทุกคนคือเรามาพากย์เสียงทีหลังคลิปมันเลยเร็วมากๆ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ กดขยายบวกได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ปรับความเร็วได้นะคะทุกคน เออ ปรับให้มันช้าลงได้นะ เราจะกด X บวกนะคะ นี่เอาติ๊กถูกตรงนี้ออกด้วยนะคะ จะได้สามารถทะลุได้นะคะทุกคน โอเค เราก็จะปรับแบบนี้เลย ปรับไปยาวๆเลยนะคะทุกคน พอปรับยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะปรับ Z บวกนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่มันมีปุ่มให้ปรับเยอะมากนะคะ มีสามปุ่มนะคะ บวก เอ่อ ก็จะเป็นยาวกว้างแล้วก็ขนาดสูงต่ำอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม เราก็จะสามารถทะลุได้แบบนี้เลย จะบอกเลยนะว่าเราเปลี่ยนสีพื้น เอ่อ เปลี่ยนสีน้ำตรงนี้ที่หลังได้นะคะ คล้ายๆกับน้ำท่วมเลยนะทุกคน จะเปลี่ยนเป็นสีใสก็ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันนะคะ โรดี้จะปรับให้เป็นสีฟ้านะคะทุกคน เพราะว่าจะเหมือนน้ำท่วมเมืองนะ ถึงสีมันจะดูฟ้าเกินไปก็เถอะนะทุกคน เราไปเปลี่ยนทีหลังได้ เผื่อใครอยากจะทำคลิปละครสั้นก็สามารถ อ่า อันนี้ได้เลยนะคะทุกคน ลองมาเล่นกันได้นะคะ แบบนี้นะ เอาล่ะ เราจะวิ่งไปให้ไกลนะคะ เพราะว่าเราจะก๊อปปี้น้ำเมื่อกี้มานะคะ เราวิ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด Copy มาเลยนะคะ พอ Copy มานะคะ ก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ มันก็ยังมีเป็นพื้นตรงนี้โล่งๆนะคะ เราจะทำการขยับมานะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า การขยับนะคะ มันจะกระตุกบ่อยมากนะคะ แล้วเราก็เสี่ยง เสี่ยงว่าแบบว่ามันจะออกจากเกมให้อัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นทุกคน Copy แล้ววางไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมน้ำมันสูงขึ้นเราก็จะปรับให้มันต่ำลง ขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะประมาณนี้เลย ทุกคนเป็นยังไงคะ คือแบบว่าเราก็จะได้กับน้ำนะคะ ที่ท่วมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝนตกนะคะ กดที่เมนู แล้วก็แป๊บนึงนะทุกคนยังไม่ทำฝนตกขอเปลี่ยนสีก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทุกคนเหมือนสีอะไรทุกคนก็ลองดูเอานะ แล้วก็มีสีฟ้านะคะอ่ะสีนี้แหละเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝนตกนะคะ กดตรงนี้เลย แล้วก็ทำฝนตกนะคะ แค่นี้ก็เหมือนแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับน้ำท่วมเมืองและฝนตกหนักนะคะ สามารถไปเล่นกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนถ้าดูไม่ทัน ก็สำหรับน้องๆก็ลองปรับเวลาเป็นความช้าดูแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย